เรามานับจำนวนคาร์บอนนะครับที่อยู่ในโมเลกุลของคาร์โบไฮเดรตนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับจากรูปนะครับเราจะนับจำนวนคาร์บอนนะครับจากบนลงล่างนะครับจากโครงสร้างโมเลกุลแบบก้างปลานี่แหละนะครับ นับจากบนลงล่างตัว C ตัวแรกนะครับหรือว่าคาร์บอนตัวแรกอยู่ตรงไหนนะครับนั่นก็คือนะครับ ตำแหน่งที่อยู่บนสุดเลยนะครับก็คือตัวเนี้ยนะครับ ซี หนึ่ง นะครับตัวถัดมานะครับไล่ลงมาก็จะเป็น ซี สอง นะครับแล้วก็ ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ตัวสุดท้ายนะครับเห็นเกาะอยู่ก็คือ ซี หก นั่นเองนะครับ เขียนใหม่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับอันนี้คือการนับจำนวนคาร์บอนในโครงสร้างโมเลกุลแบบก้างปลานะครับทีนี้มาแตกข้างล่างดูนะครับตัวสุดท้ายนะครับมันเกาะอยู่อย่างไรนะครับข้างบนเขาแตกแขนของคาร์บอนหมดนะครับข้างล่างแตกเป็นยังไงนะครับก็คือ C นะครับแสนสองแขนก็จับกับไฮโดรเจนนะครับแล้วก็หมู่ไฮดรอกซีอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะครบพอดีเลย